จะพามาชมนะคะ มะม่วงนะคะ พันธุ์เอ่อมหาชนกของพรนะคะ ปีนี้ลูก เอ่อไม่ดกเลยนะคะ ไม่เหมือนปีก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดูลำต้นมันก่อนเนาะเออมันเป็น เอ่อต้นตอนเนาะกิ่งตอนนะคะ นั่นเห็นไหมเห็นไหมคะ นั่นน่ะ ก็ ก็ลำต้นก็ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่อยู่นะคะ ก็ กิ่งกิ่งก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันไม่ดกอะทุกคนมันร่วงหมดเลยนะคะ เหลือไม่กี่ลูกเองนะคะไม่ปีก่อนเนี่ยดกนะคะ แต่ปีนี้ไม่โอเคเลยนะคะ นี่นี่ มหาชนกนะคะ เดี๋ยววันจะพาไปดูลูกมันนะคะ ลูกมันเล็ก มันเพิ่งจะมันเพิ่งจะเอ่อ ดอกเพิ่งจะร่วงไปไม่นานนะคะ นี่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 ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มหาชนกนะคะ ทุกคน นี่นี่นี่ มันเพิ่งจะเป็นเบบีอยู่นะคะ มันมันยังไม่โตเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราซูมไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้ซูม นี่นะคะ นี่นะคะ ยังเบบีอยู่เลยนะคะ ทุกคน นี่คือมหาชนกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาทั้งหมดเลยนะคะ จะได้เห็นชัดๆ นี่นี่นี่ตรงปลายผลเขาจะเหมือนน้ำดอกไม้นะคะ สังเกตดูเนาะหรือเปล่านะคะ ก็สวยงามนะคะ ผลสวยนะคะ อันนี้เพิ่งจะยังไม่โตนะคะ ยังยังยังเด็กๆอยู่เลยเนาะ นี่ค่ะ ไม่ดกเลยนะคะ ปีนี้นะคะ ปีนี้ไม่ดกเอาซะเลยนะคะ ปีที่แล้วดกอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่นะ ปีที่แล้วนะคะ นี่นะพวงแรกนู่นอีกนะคะ ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลยนะคะ นู่นนู่นอีกลูกหนึ่งเห็นไหมข้างในนะคะ มดมันเยอะไม่กล้าเข้าไป มดเยอะมากเลยมันมากับบวบนะคะ เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมบวบมันเลื้อยมาตรงนี้นะคะ มดเลยมาด้วยนี่นี่มาดูมาดูลูกนี้นะคะ อันนี้อีกลูกหนึ่งเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ นี่อีกลูกหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ลูกนี้โตกว่าใครเลยนะคะ โอ้ยตายแล้วมีลูกเดียวที่โตนอกนั้นยังเป็นเบบีอยู่เลยนะคะนู่นอีกลูกหนึ่งเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินอ้อมมาทางนี้นิดนึงนะคะ อ้อมมาทางนี้นั่นอีกลูกหนึ่งนะคะนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นเจออีกแล้วลูกหนึ่งนะคะ ว้ายกว่าจะเจอแต่ละลูกนี่หายากมากนะคะ ลูกนี้ก็เบบี้เบบีนะคะ ดูลูกเล็กๆนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยเล็กนิดเดียวนะคะ ส่วนใหญ่จะลูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวได้ไปดูฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นดูซิ มีไหมมีไหมมีอีกไหม ก็มีลูกนี้แหละพอได้เชยชมนะคะ ลูกนี้ก็ไม่สมบูรณ์เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเนี่ย ลูกนี้ไม่สมบูรณ์เลยนะคะ เล็กนะเล็กและแถวเบี้ยวด้วยนะคะ ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละนะคะนั่นนะอีกลูกหนึ่งตรงนั้นอยู่ตรงใกล้ๆเอ่อ สปริงเกอร์นะคะนั่นเห็นไหมเห็นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นอีกลูกหนึ่งโอ้ยก็จะเจอแต่ละลูกหายากนะคะนู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้ว อยู่บนยอดอยู่บนยอดอยู่บนยอด นู่นนะคะ อยู่บนยอดอีกหนึ่งลูกนะคะ ตายนับลูกได้เลยนะคะ ทุกคนมันน้อยมาก ปีนี้น้อยมาก ปีที่แล้วนับไม่ไหวนะคะ ดกนะคะ ปีที่แล้วเนาะแต่ปีนี้ไม่ไหวนะคะ นับได้เลย ไม่น่าจะถึงยี่สิบนะคะ น่าประมาณสักสิบห้าลูกหรือเปล่านะคะ โอ้ย อันนี้คือมหาชนกนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันหลังนะคะ วันต่อไปควันก็จะ เอ่อถ่ายให้ดูนะคะว่าทำคลิปสั้นๆให้ดูนะคะว่า พันธุ์ต่อไปเป็นพันธุ์อะไร เพราะว่าบ้านครูพรนี่ปลูกหลายสายพันธุ์แต่ว่าอย่างละอย่างละต้นเดียวนะคะทุกคน <laughs> อย่างละต้นเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปสองนาทีสามนาทีนะคะ ก็พาดูนะคะว่าอ๋อมันมีสายพันธุ์นี้นะ สายพันธุ์นั้นนี้นี้นะอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค สั้นๆแค่นี้พอดีกว่า